อ้าวพี่พี่ถ้าเราจะลงทุนเลี้ยงตามคนอื่นเนี่ยมันจะขาดทุนไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยเลี้ยงอะไร เลี้ยงอะไรยังจะเลี้ยงอะไร ฮะ
ก็ดูที่เขากำลังมาช่วงเนี้ย
มาแรงเหรอธุรกิจเลี้ยงปูนะ หรือเลี้ยงยังไง
กำลังมาเลยอะ
ถ้าเราจะเลี้ยงนะ เอางี้เลยถ้าเราจะเริ่มลงทุนเนี่ยจะเลี้ยงปูเลี้ยงแพะเลี้ยงหอยเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงกุ้งเอ้ยเลี้ยงกุ้งกับเขากุ้งสามช่ากุ้งแช่น้ำปลานี่กำลังมาดีช่วงนี้คนกำลังกินเบียร์ไม่ใช่ ถ้าเราจะเริ่มลงทุนเริ่มเลี้ยงเนี่ยจะขาดทุนไหมเนี่ย บอกเลยว่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วการลงทุนก็คือการเสียตังค์ที่เราเอามาลงทุนแล้ว แต่ว่ามันไม่ขาดทุนหรอกเพราะว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยคือความรู้ ก่อนอื่นเราต้องถามใจตัวเองก่อนเลยว่าตัวเราเองเนี่ยอยากจะลงทุนแล้วเราอยากจะรักอยากจะเลี้ยงมันไหม ถ้าเราชอบเราลงทุนไปแล้วแล้วได้ความรู้อ่ะนั่นแหละไม่ขาดทุนแล้ว แต่ว่าถ้าจะเห็นเลี้ยงเล่นๆ แพะเงินแสนปูเงินแสนอะไรเงี้ย โอ้ยไม่มีจริงหรอกทุกวันนี้ยังแดกมาม่าอยู่เลยยุคลุงตู่อ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงได้ถ้าตัวเองอยากจะเลี้ยงอยากลงทุนจริงๆก็เข้ามาศึกษาเข้ามาถามก่อน แต่ถามว่าเลี้ยงน่ะดีไหมดีเพราะประสบความสำเร็จเลี้ยงแล้วมันไม่ตายเลี้ยงแล้วอยู่รอดอ่ะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงครอบครัวได้อ่ะโอเค แต่ถ้าแบบถามว่าเอ้ยเลี้ยงแล้วจะขาดทุนไหม ตอบไม่ได้แม่งอยู่ที่ความพยายามของแต่ละคนน่ะ บางคนพยายามเยอะพยายามน้อยมันก็ต่างกันละ คนพยายามน้อยจะให้มันมาประสบความสำเร็จเท่าคนพยายามเยอะได้ไง เหมือนแบบเราตัดกระถินวันหนึ่งอ่ะใครตัดกระถินเยอะแพ้ก็อ้วน ใครตัดกระถินน้อยแพ้ก็ผอมเนี่ย แค่นี้ก็ความพยายามมันก็ต่างกันแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องอื่นอ่ะ เราก็เลยจะบอกว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงถ้าจะเลี้ยงก็เข้ามาศึกษามาอะไรได้แต่ถามว่าถ้าจะประสบความสำเร็จไหม อยู่ที่ความพยายามของตัวเองล้วนๆเลยเนี่ยแหละสำคัญ ตัวนี้ก็น้องออมแล้วก็ฝากติดตามด้วย อายุหนึ่งปีกับอีก สี่เดือนแล้วปีสี่เดือนนี่กำลังตั้งท้อง กำลังอ้วนน่ารักอุ้ย เหม็นไปหมดละ น้องออม เนี่ยเราก็ฝากติดตามด้วยน้องออมผู้น่ารัก โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่วันหลัง รักก็คือรัก